สวัสดีครับ มื้อนี้สิลงเบิ่งนา บ่ได้ลงมาตั้งแต่เขาหว่าน แต่หากว่าบ่ได้เฮ็ดเองดอก จ่ายให้เขาเฮ็ด เก็บเอาเงินค่าเช่าไว้ซื้อข้าวสารกิน เพราะว่าตอนนี้อายุก็ 73 แล้ว บ่มีแฮงสิเฮ็ดแล้ว นานี่ตั้งแต่สมัยก่อนนี่ เดือนนี้ก็ยังน้ำเต็มท่งเต็มไฮ่เต็มคัน มีปลา มีหยัง มีปลา มีปลาซิว มีหอยตาแดง มีหยัง โอ้ หอยนานะครับ หลาย ทำมาหากิน ไถนาไปกบเขียดก็เต้นออกจากไถออกจากคาด แต่กลับมาสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เปลี่ยนแปลงไปหลาย เฮ็ดนาหว่าน ฝนบ่มาก็เอาน้ำจากคลองลงมาใส่ แล้วก็ไถ ไถแล้วก็ปั่น ไอ้ตอนไถตอนปั่นนี่พี่น้องเอ้ย กบเขียดตายเบิด มันเต้นหนีใบปั่นบ่ทันครับ พอปั่นแล้วกบเขียดก็ตายเบิดแล้ว หอยปูปลาก็ตายเบิด พอออกจากเขาก็หว่านข้าวครับ พอหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว พอข้าวเกิดขึ้นมา เขาก็พ่นยาคุมหญ้าครับ พ่นยา พ่นเคมีคุมหญ้า พอพ่นเคมีคุมหญ้าแล้ว เขาก็ปล่อยน้ำลงมา พอเขาปล่อยน้ำลงมาแล้ว เขาก็มาพ่นปุ๋ยเคมีอีกครับ พ่นปุ๋ยเคมี พอหอยเชอรี่ขึ้นมากินข้าว เขาก็ใส่ยาฆ่าหอยเชอรี่อีกครับ หอยปูปลานาเหนียวนะไฮ่ในนานี่ มันก็ตายเบิดแล้วครับ แม้แต่ปลาซิวก็บ่มีครับ หาปลาสิกินก็บ่มีเลยเด้อพี่น้อง ไอ้เรื่องเคมี คันบ่ใส่ก็บ่ได้ หญ้าแบบนี้แล้วครับ นี่คือนาน้องชายนี่ มันบ่ทันได้พ่นหยังนี่ คือแค่ไถดะไว้ คือว่าให้รถไถมาไถแล้วรอบแรกนี่ มันก็หญ้าขึ้นครับ สมัยก่อนนี่ ในน้ำนี่ ปลาซอกปลาซิว เต็มไปเบิดครับ ปลาลูกคอก หอยปู กบเขียด มาปีนี้นี่หากบสิฮ้องก็บ่มีแล้วครับ ที่มองเห็นอยู่พุ้นนะครับ หลังคาสังกะสีนั่นน่ะ ก็คือเป็นร้านวัสดุถนนสายเรณูครับ ถนนสายเรณูนคร ถนนสายเรณูนคร สมัยก่อนแถวนี้นะ โอ้ย อุดมสมบูรณ์เลยครับ กุ้งหอยปูปลา อยากกินหยังก็ได้กิน ไปไฮ่ไปนา งัวควายเต็มท่ง คิดฮอดสมัยตอนยังน้อย มันก็กลายเป็นอดีตไปเบิดแล้วครับ คู่มื้อนี่ ปัจจุบันนี่เจอแล้วครับ มีตั้งแต่เคมีทั้งเบิด แม้แต่ปลาซิวก็ยังบ่มี สิบ่อนให้เห็น นั่นแหละครับ เบิ่งเอาน้ำนะครับ เป็นแบบนั้นแหละครับ ลูกน้ำก็บ่มี แมงหยังก็บ่มีเลยครับ แต่สมัยสอนกุ้งสอนเหนี่ยว คู่มื้อนี่ผักแว่นก็บ่เกิดให้กินครับ แต่ก่อนนาทุ่งนี่ โอ้ย ผักแว่นหลายแท้ๆ ครับ มันเป็นนาตีนบ้าน คำว่านาตีนบ้านนี่คือตอนเย็น งัวควายก็สิเข้ามาตอมในตีนบ้านแล้วขี้ใส่ครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย พอหน้าฝนไถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ผักแว่น โอ้ย เต็มไปเบิด หนูทางกินครับ ย่างไปนานี่ก็ปูในคัน